โอ้โหโอ้โห ตอนนี้ โอ้ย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  โอ้ยกบยางฟอสซิลแล้ว สุดยอดมากเลยครับนี่ครับ ไซส์นี้เป็นโลนะครับนี่ครับ ดูนะครับเปรียบเทียบ ดู ยาวเป็น2นะครับผมว่าเป็นโลนะตัวนี้ ใส่ถังเลย ครับ ถ่ายคลิปตกปลานะครับ สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับมาพบกับผมณพลนะครับจากค่ายพลลัวนะครับวันนี้ผมก็มาเจอหมายนะครับเป็นผมขี่รถมาแล้วผมมองลงมาเป็นน้ำนะครับ ผมก็เห็นเป็นหมายสวยมากเลยครับสวยหมายประมาณนี้ จะมีขี้แดดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่าน่าจะมีปลานะครับนะผมก็จะมาใช้เป็นกบยางฟอสซิลเหมือนเดิมนะครับสีเหลืองนะครับตัวนี้วันนี้ผมจะใช้สีเหลืองนะครับ ฟอสซิลนะครับ กบยางฟอสซิลนะครับก็จะมีปุ่มกันสวะนะครับชี้ออกด้านข้างเวลาปลากัดจะยุบตัวลงและตั้งตรงแล้วทำให้ ตัวเบ็ดเปิดนะครับ ก็เป็นใบหลิวโอลิมปัส2ใบเคาะกันนะครับเดี๋ยวน้ำมีเสียงนะติ๊ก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 เลยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวอัปเกรด ผมปล่อยออกไปเยอะมากแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดแล้วเป็นลูกหมุนเบอร์4นะครับขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อก่อนผมใช้เบอร์6เล็กก็ลูกหมุนเล็กนะครับผมอัพให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวเบ็ดนะครับเป็นตัวเบ็ด 1O ของบริษัท BPO นะครับ แล้วก็เนื้อยางจาก ตรงนี้จะนิ่มๆนะครับผมปรับให้เป็น หนาขึ้นนิดนึงแล้วก็เหนียวนะเหนียวแล้วก็ใช้งานดีมากนะครับด้านหลังก็นิ่มเหมือนเดิมนะครับด้านหลังก็ยังนิ่มเหมือนเดิมนะครับทำให้ปลากัดติดง่ายขึ้น ส่วนคันที่ผมนำมาใช้วันนี้ก็เป็นคันนะครับโกโลนะครับ นี่เวท86นะครับผมใช้มานานมากแล้วครับโอเคครับไปชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลากี่ตัวกับหมายนี้นะครับ ไป โอ้โหโอ้โห ตอนนี้ โอ้ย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  โอ้โหเล่นกบยางฟอสซิลแล้ว โอ้ย ยังใหญ่ โอ้ยยังใหญ่เลย สับปึกรู้สึกแบบ โอ้ เปิดตัวปุ๊บก็โดนเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับ โอ้กบยางฟอสซิลนะครับลงคอไปเลยนะครับสีเหลืองนะครับ นี่ งัดมาโหดๆเลยครับขับคันโกโลนะครับ86สุดยอดมากเลยครับนี่ครับ ไซส์นี้เป็นโลนะครับนี่ครับ ดูนะครับเปรียบเทียบ ดู ยาวเป็น2นะครับผมว่าเป็นโลนะตัวนี้อ่ะ ผมว่าโลแน่ๆนะครับ สุดยอดจริงๆ กบยางฟอสซิลนะครับตัวนี้ดัดปรับเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ปรับเปลี่ยนให้ทุกอย่างแล้วนะครับทั้งลูกหมุนเนื้อยางอะไรใช้งานดีมากนะแค่ฝากด้วยครับกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเป็นองศาเวลาปาก วิ่งมาปึ๊ดแต่มันไม่กัด ชี้มานะครับ หมายคลองนะครับตรงนี้ก็เป็น คลองกั้นน้ำนะครับตรงนี้ก็เป็นคลองนั่นแหละครับ นี่กบยาง ตัวนี้ก็เป็นกบยางฟอสซิลสีเหลืองนะครับลงคอไปเลย นี่ ปลาไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ กบยางฟอสซิลตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมุนหรือว่าด้านหน้านะครับ เพราะว่าตัวก่อนผมปรับเปลี่ยนไปนานแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนะครับเพราะว่าการตกค้างอะไรเงี้ยน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะครับเพราะว่าเคลียร์หมดแล้วนะครับเพราะว่าทีเนี้ยผมก็ทำคลิปนะครับผมปรับเปลี่ยนไปประมาณสัก 5,000 ตัวแล้วครับปรับเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศเลยนะครับกบยางฟอสซิลนะครับ ปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัด กบยางฟอสซิลนะ กบยางฟอสซิลนะครับนี่ ปลาคลองนะครับตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดนะครับ ตัวนี้มันเป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเอาเลยครับกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดครับ กูรีบเคลียร์หมาย นี่ได้ปลาให้ป้าแล้ว ได้แล้วป้าได้แล้ว <laughs> ได้ปลาให้ป้าแล้วครับ โดนเข้าไปกับกบยางฟอสซิลนะครับตัวไซส์ใหญ่ไซส์ดีเหมือนกันนะครับกบยางฟอสซิล MAX นะครับลงคอไปเลย ก็เมื่อกี้นะครับ ก็บอกให้ป้าว่า เมื่อกี้ก็คือตกได้หนึ่งตัวนะครับตรงหมายนู้นนะครับแล้วทีนี้มีป้าแกทำไร่อยู่ผมเลยบอกป้าผมได้ปลาให้ป้าแล้วนะครับ บอกในรถมีอีก2ตัวนะแกถือถังมาแล้วครับแกถือถังมารอแล้วนะครับไปเอาปลาไปให้ป้ากัน <laughs> แกถือถังมารอเลยไป นี่ได้ ในรถอีก2ตัว ในรถยังไม่ตายแต่ตัวเท่าๆกันแหละ
แล้ว ไอ้ที่มาตกนี่ทายไปยังไงเนี่ย
ถ่ายคลิปปะ
อ๋อ
เพิ่งจะได้แต่ตัวนี้ตายแล้ว3ตัวให้ป่ะ
เทน้ำ
ใส่ถังเลย
จ้ะ ขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ถ่ายคลิปตกปลานะครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่นครปฐมครับ
โอ้โห
ไปแล้วป่ะเดี๋ยวผมไปถ่าย
จ้าก็ จ้าขอบใจมาก
ไปตกฝั่งนู้นป่ะไปแล้ว